ขนาดนี้
นี่มาเล่นหน่อยดิ
ให้พี่ก็ได้ไม่อยากผ่าน
สัก30 วิน้องก็ได้ละ อ่ะยูกิเอา
ไม่ติดมาเลยติดด้วยนะคะ
ไม่อยากผ่าน
ไม่ได้
ใช้อันเดียวกัน
ลูกชิ้น
มาแล้วของคุณ
ผีตีน นี่ไข่นั่งนี่
ไม่มีเหรอ
ทำไมที่วางกระเป๋าไว้ตรงนี้
นั่นไงโต๊ะนั้นนะว่างข้างแววอ่ะ อ้าวก็เห็นที่ของวาง
อะไรอะจอย
อ่า
โอ้ยไม่ได้กินอะไรเลยเช้าเช้า
แล้ว ที่เพิ่งได้ยินมั้ง
โอ้ ผมใครอ่ะ
ก็จริงอ่ะ
เบียร์มาเด้อ
กดอีกที
อะไรพี่
แอนใส่ปะ
มันจะเดือด
เวฟอีกปะ
ที่พอเดือดแล้วบอก
กดอีกให้หน่อยสักเบอร์3
มีภารกิจ รีบออกมาก่อนเลยนะ เอามาฟังเพลงนี้
พี่มาก
ออกมาเป็นเพื่อนพี่เฟย
แกกินอันใหญ่เลยเหรอวะ แบบต้องปล่อยความว่าผมง่วงนอนริมสุดผมตก
เฮ้ย ไม่ทำเสียงอะไรตกอะดังมาก
เออเสียงอะไร
เสียงอะไรตก
ไม่กำลังคิดอยู่ใครตกเตียงเอ๊ะเรานอนริมสุดแล้วนี่หว่าเราตกเตียงไม่ใช่
มันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
ฝั่งนู้นฝั่ง
พี่บัว
อ่ะ
ฝั่งนู้น
เจ๊
ได้เว้ย
ตึกอะไรไม่รู้ตกแล้วทำขวดน้ำเลยอ่ะตกก่อน
ขวดน้ำขวดน้ำที่แพ้เปล่า
น้องก็ขึ้น
ขวดน้ำใครไม่รู้ตกมันก็ไม่ได้มีอยู่แค่นี้ข้างหลังก็มีคนนะ
อะไรกี่
น้องๆไว้เด็กใครเหลือครับ
เราคนที่ยังไม่ออกมายังไม่ออกมา
ยังไม่ปิดเพื่อนแต่งหน้าไม่เสร็จ
คุยว่า
แต่งหน้าไม่เสร็จ
มันไม่อยากคิดอยู่
คุยว่า
พี่ไทยแต่งหน้าเยอะไปแล้ว
สัญญาอะไรเดี๋ยวร้อนเลยเหรอ
มันมาจาก
เฮ้ยข้าวหนักก่อนกินข้าวดีกว่าไม่ใช่หกตก
นี่รอ
ก็ต้มไข่อะก็เลย
รอไอ้นี่อยู่อ่ะ
ข้าวต้มผมแต่
รอไอ้แฮมมาแฮมไปไหนแล้วอ่ะเดี๋ยวแฮม
จะหาย
แล้วเมื่อวานหนูล้างให้ไหมเมื่อวาน พี่ล้างหนูไปแล้ว
เฮ้ยแต่มันยัง
ไม่แม่พี่เขาพี่เมฆอ้วนนะ
ไปยัง
ล้างให้
ขอบคุณค่ะ
ก็จะเอาชีส
เฮ้ยมันเย็นน่ะ
ธรรมดาก็พอครับ ไม่เลิก ดี เคยเจอกันที่ไหนมาก่อน
ไม่เคยเจอเลยเลยพี่
หลา
ไม่ได้กินเลยเห็นไหม
เออเฮ้ยอันนี้คันจริง
เอาละพอ
ๆอย่า เขาคันจริงอย่าว่าเขาซี่
อย่าว่า
กินให้ไหม
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเห็นไหมเจ๊แพรก็มาช่วยหนูล้าง
ต้นล้อปิ๊กอ่ะ ล้างใจ พี่หนูพุทธเนอะปะ
อ้าวเป็นไรอ่ะ
หอมมาก
จริงเหรอ
นี่หนูพุทธเนอะปะ
ทำไมอ่ะ
เรียกก็ไม่ได้คิดเลย เขาเรียก
นี่หนูพุทธเนอะปะ
ทำไมนะ
รู้ว่าจะเล่นขนาดนี้แล้วอ่ะ
ขนาดนี้แล้วอ่ะ
อะไรเราก็อย่างนี้ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่วีคที่3ไปนะ เริ่มถามว่าพี่รายนะ
ร้ายนะ
พี่รายปะ
ร้ายนะ ที่มันแกะออกมาอ่ะ แล้วพี่ก็ไม่เคยกินนมเฮ้ยมันมีที่เจาะรูตรงนี้จ้ะเจ๊
เดี๋ยวมากินนะปู่นะ
เปล่าไม่ใช่
เอาเลย ได้ละ
อ๋อ ไม่เอานมอื่นแล้วที่มันเปิดง่ายๆอะ
ถึงอยู่
ของเราเหรอ
เย็บ เออของต้น ไม่รู้
อันนี้ของใครอ่ะ
ไม่จริงๆเราเพิ่งกินอิ่ม
เราเอามือแตะเอ๊ะทำไมเลข
โหยเลยอ่ะ
เดินไปเลย เครื่องพังเลย เนี่ยเขาว่าให้ยืนเนาะก็ไม่ยืน
เนยหายไป
หาอะไรปู่
หาเนย เนยต้องหา อ๋อ ขอบคุณมาก
ก็สงสาร
ขอโทษค่ะ
ต้องช่างแต่ตื่นนอน
ลิ้น
ไอ้ลูกชิ้นที่หายไปไหน
ดังแม่
มีวันนึงอ่ะตอนก่อนนอนข้างว่าตื่นมาข้างอีกทีหนักขึ้น
ฝากฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้
กินอะไรตอนนอนวะ
เนย นานไปปะ1 นาที ไม่นาน
The blank face and moment in my mind. The second that you touch your lips to mine, I like to stop the clock, make time stand still. 'Cause babe, this is just the way I oh เตียงไม่มี
เขาบอกว่า
อืม
นะ
I know how I'm feel different in your eyes. All I know is the time gonna be time.
กำลังจะได้จ้ะ
ชงใหม่
แต่
ยุกิไม่นั่งเลยนะลูก เอาไม่หนูไปเททิ้งมามันขมเกิน
พี่ยูกิกินเยอะ
อะไรพี่เพิ่งกินลูกชิ้นเองอย่ามาโจมตีได้ไหมยูกิกินน้อย
โอ้แข็งโป๊กเลย
กิอ้วนแน่
อะไร กินแค่ลูกชิ้นเนี่ยพวกคุณโจมตีเลยเหรอ ใส่แค่นี้พอ
ไม่ทันแล้ว
เอาว่า
ไม่ทันแล้วค่ะ ฝากนี่จะฝาก
พี่เจ
ครับเอ้าต้นหลับน้อยไป
ประมาณนี้ พอละ
อีกช้อน
ฟักอ่ะ
ยังไงบ้างพอแล้วพอแล้ว
เหมือนกันเลยอ่ะ
แค่ได้รสกาแฟ
ข้าวต้มหมูมันเยอะไง
ไม่เคยกินนะ
หัวโนไม่เป็นไรแต่ผมเสียทรงไม่พอ
แรงอ่ะ
เสียทรง หัวโนไม่เป็นไรผมเสียทรงโสด
ใส่น้ำมันไหมพี่ ใส่เกลือแทน มันจะได้มีรสชาติ
ไม่ตาย
หลินรอใคร รอใครไปกวดน้ำ
พี่บอกเขาแล้ว พี่บอกเขาแล้วว่า ถ้าไม่รีบออกมาเดี๋ยวเขาจะกวดน้ำให้นะ
อะไรนะ
ถ้าไม่รีบออกมาเดี๋ยวกวดเดี๋ยวจะกวดน้ำให้บ้า
นั่งอย่างนี้
พี่ไม่
เธอไม่แต่งเธอสวยเธอคิดว่าเธอหน้าตาดีปะล่ะ เออพอจบ
จริงมั่นใจอะพี่ตอนมาสวยอุ้ย
ตอนนี้ทุกคนมั่นใจ
มีอะไร
อุ้ย
ให้หลินมันไปไม่เอาคนนี้
อุ้ย พี่สาวใส่คอนแทคเหรอ อุ้ยตา
ใส่คอนแทคเลนส์
ตา
ตาแล้วคอนแทคเลนส์
น่ารัก
ฮะ
พี่ Tao ใส่น่ารักไง พี่ Tao ใส่แล้วน่ารัก
เฮ้ยน่ารัก
เอ้าใครมาใส่นะพี่ Tao ใส่ดีเฮ้ยน่ารัก
เยอะนะยังเยอะ
เยอะพี่ใส่ เออหนูไม่เคยพี่ใส่
พี่ ต้องนอกบ้าน นอกบ้านเยอะกว่านี้อีก
น่ารักอ่ะพี่เต้า
กินใช่ไหม กินใช่ไหม เยอะนะ
เยอะนะ
เยอะนะขนอะ
ขนอะ
ขนดก
เยอะนะ
ไปป้า ขนดกมากป้า
พี่หลินเยอะหรอเยอะนะ
ขนดกมากป้า
พี่ต้นมี
เลนเฉยอ่ะเลนหายตัวเลยอ่ะ หายตัวเร็วหายตัว หายตัว เอ้ยหลีไปไหนวะ
หายไปเลย
เยอะนะ
เยอะนะหัวล้านอ่ะ
เบาๆเบา
น้อยนะผมอ่ะ
เยอะนะ
เล็บสวยอ่ะขอบใจนะ
จะกินอะไรอีกดีอ่ะ
สวยไหมพี่สวยไหม
พื้นที่หน้า
เหมือนแบบแวมไพร์อ่ะ
อ๋อต้องใส่สีนึงอ่ะ
ให้หาพื้นที่หน้าโอเซียน
เอามาดู ขาวขาวแล้วอ่ะ
อย่าว่า
สีเทามัน
รักน้อง
หัวเลยรังนกอ่ะ
เอ้ยไงล่ะเออไงล่ะ
เสียเซลล์เลยทีอะไรนะบอกว่าอะไรรังนก
ฮะเกลือเกลือ
ไม่เยอะจะใส่เกลือเยอะ ใส่กาแฟนิดนึง
ทุกคนจำคำของปู่ได้แต่ทุกวันนี้ว่าคืออย่าเปิดไมโครเวฟทิ้งไว้
โอ้ดีมาก ตลกอะเป็นเรื่องตลกมาก
คุกเกียนพี่แพรอยู่แม่นึง
สุสานของเจเอง เย้มาแล้ว ที่อร่อยอ่ะ
เห็นไหมร้องยัง ชูวับชูวับ เมื่อเช้าวิ่งกี่รอบ แชมป์วิ่งตลอด
แชมป์วิ่งยัง
วิ่งตลอด
Kacha บอก Kacha 60
ไม่นี่วิ่งแชมป์วิ่งอ่ะ
อ๋อเนี่ยนะ
วิ่งในฝัน ตื่นสายด้วยกันสาว คนสุดท้ายอีกแล้ว
นอนก็นอนสุดท้ายตื่นก็ตื่นสุดท้าย
ต้องกินยาตอนเช้าป่ะ
ไข่เก้นเอารถน้ำหมดแล้ว
ก็ตื่นทุกครั้งเห็นว่าเราตื่นก่อนตื่นแล้วหลับตื่นแล้วหลับเนี่ย
อ้นต้องกินยาตอนเช้าอ่ะ
กินแล้วกินแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยยังไม่หมด
โอเคแล้วครับ
อ๋อตู้นู้น
หูอื้ออยู่เหมือนเดิม แค่มันไม่เจ็บคอแล้วแต่ว่า เหมือนมัน
อะไร
ไม่รู้อะ เสียงไม่มาเลย
ไม่ร้อนไม่หนาวป่ะ
หนาว
อารมณ์แบบเป็นหวัด เนี่ยเสื้อสีม่วงอ่ะเขาให้เราไปเอามาใส่ตัวนึงดิ
มีเหรอ
เป็นเสื้อกันหนาวอ่ะ
โอเค
มันรับวีดูตัวเองว่ะ
หน้ากลมมาก
หน้ากลมและปากเบิ้ลอย่างเงี้ย
เรียวแชร์บีแชร์นี่ล่ะ
ไม่อยากจะพูดถึง แวะไก่นี่ไงแวะเย็นน่ะแวะเย็น
บอยมาสเตอร์ ก่อนศัลยกรรมมาดิ
เฮ้ยตอนแรกยังไม่เจ็บ
อันนี้ตัดแล้ว
ทาครีมมาทาครีมแล้วรูดออก
แทนไม่ตัดเลย
ตัดแล้วกลัว
ไปเติมหน้ามาให้หน้าเต็ม เต็มจะได้ดูเออ
ไม่ละลายมันหลุดเอง
เติมหน้าใช่ไหม
เยอะว่ะ
จะเยอะขนาดนี้
เยอะมาก
อะไร
พี่ไทยว
างค่าลง
วางค่าลง
ไหวไหม
ใครบ้ามากอ่ะ
มาก
แหม ใส่วิกายด้วยนี่ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ไปดูตาสิ
ทันแต่งเต็มแล้ว
โอ้ยเอ็ดเวิร์ดมากอ่ะ
กูว่ากูกินข้าว
ทำไมวันนี้